วันนี้ก็จะมาทิ้งขยะนะ อันนี้คือ ที่เป็น เมทัล แล้วก็นี่ก็คือว่าขยะ ที่ทิ้งสำหรับกระป๋อง อันนี้กระป๋อง อันนี้ก็ อันนั้นพลาสติก อันนั้นหนังสือพิมพ์ อันนี้เป็นที่ทิ้งขยะของประเทศนอกเขา อันนี้แก้วที่มันจะเป็นหลากสี อันนั้นแก้วไม่มีสี เป็นสีขาวล้วนๆ เราจะไม่มีการเก็บ จะทิ้งตลอด เราจะมี พนักงานรถเขาจะมาเก็บเมื่อมันเต็มนะ ตรงนี้ทุกคนก็จะต้องมาทิ้งกัน ที่ที่เขาจัดเก็บเอาไว้ เราก็จะทิ้งอย่างนี้ เข้าไป อันนี้เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียน เห็นไหม ก็จะทิ้งกันอย่างนี้ ที่นี่เขาจะเป็นแบบ ที่นี่เขาจะระเบียบเรียบร้อย อันนี้แก้ว อันนี้ก็จะเป็นแก้วที่หลากหลายสี อันนี้เข้าไม่ได้ ก็เลยต้องวางไว้ เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะเก็บเอง อันนี้พลาสติก เราก็ต้องแยก เพื่อความระเบียบเรียบร้อยของ เขต ทิ้งนะ ต้องทิ้งเป็นที่เป็นทาง ที่นี่เขาจัดเป็นที่เป็นทางจะไม่ทิ้งระเกะระกะ ถ้ามีการเห็นทิ้งเกะกะเขาก็จะแจ้งไป นี่ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะทิ้งจะไม่ เก็บไว้ นี่พลาสติก นี่พลาสติก อันนี้ก็พลาสติก อันนี้กระดาษ กระดาษที่ ต้องแยกออกมา อันนี้ก็กระดาษ อันนี้หนังสือพิมพ์ นะ หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ นี่เราก็จะเดินกลับไปที่ ตึกที่ทำงาน โรงเรียนนี้ใหญ่ โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมด 1,200 เกือบ 1,300 รวมทั้งครูด้วย และต้นไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้ชนิดที่เขาจะมาต้มเป็นน้ำดื่ม ตัวนี้ เรามาต้มเป็นน้ำดื่ม ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ มันยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวให้เขาออกดอกมากกว่านี้ จะมาเก็บทำน้ำดื่ม มันมีสรรพคุณมากมาย